ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Giga Havana สำหรับไกด์ในวันนี้ผมก็จะเป็น EP ที่ 6 แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปลุยกันในโหมดของ บอสโลกจูวอนต้องสาบก็จะลุยในโหมดของ Diary โหมดเป็นอันดับแรกผมโดยบอสในคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน แต่ละตัวผมการเปิดในแต่ละวันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันผมก็อย่างเช่นตัวแรกสีแดงเนี่ยผู้พิทักษ์เพลิงแดงจะเปิดวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ ผู้พิทักษ์เมฆฟ้าจะเปิดวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ผมแล้วก็ผู้พิทักษ์ป่าเขียวเนี่ยก็จะเปิดประมาณวันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตามลำดับสังเกตได้ว่าทุกๆตัวเนี่ยจะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เปิดเหมือนกันหมดเลยผมก็คือวันอาทิตย์นั่นเอง สำหรับบอสแต่ละตัวผมก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็จะมีลักษณะพิเศษที่เป็น buff เพิ่มเข้ามาผมตอนที่เราเนี่ยทำการโจมตีบอสอย่างเช่นบอสสีแดง เมื่อเราเนี่ยเข้าไปตีบอสเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ buff พิเศษให้เราเนี่ย3อย่างให้เราเลือกได้ผมก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีตัวละคร 20% เพิ่มความเร็วการโจมตีของตัวละคร 50% และอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเพิ่มค่าความเสียหายของ critical ทุกตัวละครอีก 20% ถ้าเกิดว่าเป็นบอสสายสนับสนุนเนี่ยสีฟ้าก็จะมีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวละคร 50% ล้าง debuff แล้วก็การควบคุมของตัวละครและอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Reset Cooldown Skill Active ของฮีโร่ถ้าเกิดว่าเป็นทางของตัวสีเขียวป้องกันก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันของตัวละคร 20% เพิ่มอัตราการหลบหลีกของตัวละครอีก 15% และก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือฟื้นฟูเลือด 50% ของ HP ของตัวละคร และนอกจากบอสจะมีสีที่ไม่เหมือนกันแล้วผมก็ยังเป็นธาตุบ่งบอกของบอสแต่ละตัวด้วยผมก็อย่างเช่นบอสสีแดงเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ตัวละครธาตุน้ำโจมตีผม damage ก็จะเพิ่มขึ้น2เท่าแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละครฮีโร่ธาตุไม้โจมตีเนี่ย damage ก็จะเหลือเพียงแค่ 0.5 เท่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมในตอนนี้ที่เราเนี่ยตีบอสแต่ละตัวเราควรที่จะปั้นฮีโร่ให้เป็นสายชนะทางด้วยผมเราก็สามารถที่จะทำ damage ได้มากกว่าคนอื่นๆนั่นเอง ในส่วนของตัวบอสผมก็จะมี skill การโจมตีอยู่ 4 รูปแบบผมรูปแบบแรกเนี่ยก็คือจะคำรามใส่ตัวละครของเราทั้งหมดทำให้เราเนี่ยโจมตีเบาลงแล้วก็พลังป้องกันน้อยลง นั่นก็ส่งผลต่อคะแนนที่เราจะทำได้ผมเพราะว่าในโหมดนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งทำคะแนน damage ใส่บอสเยอะนั่นเท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์การที่เราเนี่ยจะได้รับของรางวัลที่ดีเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเอง skill ที่2ของผมเป็นการบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กระทบตัวลงมาบนพื้นอย่างรุนแรงเลยก็คือแบบว่าพุ่งใส่เราตรงบนพื้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเป้าหมายที่บอสเนี่ยกำหนดเอาไว้เนี่ยเราก็เกิดสภาวะล้มลงสภาวะล้มลงก็คือเราเนี่ยไม่สามารถกด skill ได้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสภาวะที่อันตรายมากสำหรับคนที่ยังปั้นฮีโร่เวลไม่สูง skill ที่3เป็นการโจมตีโดยการพ่นเปลวเพลิงใส่พื้นที่โดยรอบผมคำแนะนำเนี่ยก็คือเมื่อบอสจะใช้ skill นี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ขึ้นมาสีแดงบนพื้นเราก็สามารถที่จะเดินหลบจาก skill ได้เหมือนกันนะ skill สุดท้ายผม skill ที่ 4 จะเป็นการปล่อยแสงสายฟ้าลงมาจากบนฟากฟ้าใส่เราผมก็คำแนะนำก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการเดินหลบเนี่ยก็จะไม่โดนแล้ว เพราะว่าก่อนที่บอสเนี่ยจะปล่อยแสงเนี่ยเขาจะทำสัญลักษณ์เป็นกลมๆบนพื้นให้ผมทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่บอสมันจะปล่อย skill ลงมานะ สำหรับภายใน1วันนะผมเราจะมีตั๋วในการตีบอสเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ใบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราสามารถตีบอสได้3รอบ โดยการหาคะแนนของในโหมดนี้ผมก็คือทำคะแนนตีบอสเนี่ยให้ได้สูงที่สุด แล้วก็เอาคะแนนของแต่ละคนที่ได้เนี่ยมาดูในส่วนของตัวของรางวัลกันผมใครที่ทำคะแนนได้สูงนั่นเท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์การได้ของรางวัลที่ดีเนี่ยก็จะมากขึ้น อันดับที่1ครับผมก็จะเป็นตัง 100,000 แล้วก็ในส่วนของตัวแร่อัญมณีเกรด R ที่สามารถเอาไปอัปเกรดให้กับอุปกรณ์ของฮีโร่ได้ แล้วก็คือในส่วนของตัว summon ระดับ L รองลงมาผมของรางวัลเนี่ยก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นอันดับประมาณสัก 101 ถึง 10% เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหินอัญมณีเกรด A อีก 5 ก้อน แล้วก็ในส่วนของตัว summon ระดับ M ถ้าเกิดว่ารองลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นระดับประมาณสัก top 50 ถึง 75% เนี่ยก็คือทางด้านของตัวอัญมณีเกรด B แล้วก็ตัว rune summon ระดับต่ำสุด สำหรับการจัดทีมตีบอสผมเราสามารถเอาตัวละครไปได้ทั้งหมด 6 ตัวก็จะมี master 1ตัว แล้วก็ฮีโร่เนี่ยสวมใส่ได้อีก 5 ตัว ยิ่งค่าพลังโจมตีของทีมสูงเท่าไหร่ผมเปอร์เซ็นต์การทำคะแนนจากตัวบอสเนี่ยก็จะยิ่งดีมากขึ้น สำหรับการจัดทีมตีบอสผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือฮีโร่ที่มีความสามารถในการ heal อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ควรจะมี 1 ตัวผมที่แนะนำที่สุดเนี่ยก็คือทางด้านของตัวเช่นเพราะว่าความสามารถของตัวนี้เนี่ยก็คือ heal ใส่เพื่อนเราได้ แล้วก็สามารถ heal หมู่ได้ทั้ง2 skill แล้วก็เมื่อ skill สุดท้ายผมปลดล็อกดาวน์ครบเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่เร่ง damage ให้ทีมเนี่ยได้ดีมาก และการหาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ Farm หาหิน rune เนี่ยค่อนข้างง่ายด้วยผม ในส่วนของฮีโร่ตัวแท้งเอาจริงๆเนี่ยจะเป็นตัวไหนก็ได้ผมที่เป็นสายแท้งแต่ที่ผมอยากให้แนะนำเนี่ยก็ควรที่จะมี skill ที่มีความสามารถในการยั่วยุศัตรูได้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะผม เพราะว่าการตีบอสเนี่ยมันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งในการตีก็คือถ้าเกิดว่าเรายั่วยุใส่ศัตรูที่ตีได้เนี่ยบอสมันจะตีศัตรูที่ปล่อยท่าพิเศษในระนาบที่อยู่ข้างหน้าของบอสถ้าเกิดว่าเรากดยั่วยุปุ๊บและให้เอาตัวที่ยั่วยุแล้วเนี่ยเดินไปข้างหลังคอยหลบจากพื้นที่ของศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่าบอสมันจะตีแค่ตัวนั้นตัวเดียวเราจะสามารถโซนพื้นที่ระหว่างตัวแทงแล้วก็ตัวทำ damage ได้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มีความสามารถยั่วยุได้เนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยผม ตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะมีฮาเดสตัวแรกเลยผมสำหรับตัวอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าธาตุอื่นเป็นสไตล์ไหนก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำถ้าเป็นธาตุน้ำอ่ะก็คือในส่วนของตัวโพไซดอน ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นธาตุไม้เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำเนี่ยอาจจะไม่มี skill ยั่วยุเท่าไหร่ผมแต่ว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันก็คือกิกี้ และในส่วนสุดท้ายผมสำหรับตัวละครที่เป็น damage ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าหาตัวที่เป็นสายโจมตีไกลเยอะๆผมอย่างเช่นไอเดนแม่นาคหรือว่าถ้าเป็นตัวกึ่ง sup หน่อยเนี่ยก็เป็นฟูลินนะผม เพราะตัวละครเนี่ยที่เราเนี่ยทำการโจมตีระยะไกลเนี่ยเราสามารถทิ้งพื้นที่จากระยะห่างของตัวบอสได้ก็คือเวลาบอสมันตบเนี่ยมันจะตบเป็นวงกลมที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะเราก็สามารถที่จะหลบการโจมตีจากบอสได้ส่วนหนึ่งนั่นเองหรือว่าบางจังหวะเนี่ยที่บอสจะใช้ skill โจมตีหมู่มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะบังคับควบคุมตัวละครหลบหนีได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับตัวละครโจมตีเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรที่จะเอาตัวละครที่มี debuff ไปด้วยอย่างเช่นเพิ่มพลังป้องกันกันสถานะผิดปกติให้ทีมหรือว่าลดพลังป้องกันของศัตรูลงหรือว่าติดอัมพาตแช่แข็งคำสาป stun อะไรพวกนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตีบอสได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบอสเนี่ยก็จะติดสถานะเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะในเวลาที่เราเนี่ยทำการตีนั่นเองนะ และสิ่งที่จำเป็นในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถยืนทนบอสได้นานขึ้นผมก็คือการวิวัฒนาการเพิ่มดาวของตัวละครแล้วก็การจุติเพื่อเพิ่มเลือดพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของตัวละคร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ผมก็คือในส่วนของตัวอุปกรณ์ป้องกันต่างๆยิ่งเราเนี่ยมีอุปกรณ์เกรดสูงขึ้นตีบวกสูงขึ้นเนี่ยเลือดของเราเนี่ยพลังป้องกันของเราเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยก็จะโดนบอสตบเบาลงแล้วก็ทำ damage ต่อบอสเนี่ยได้แรงยิ่งขึ้น ในช่วงแรกที่เล่นนะผมก็แนะนำว่า Farm ในระดับปกติไปก่อนก็ได้ผมให้เราเนี่ยมีอุปกรณ์สักเกรด A ทุกชิ้นในการสวมใส่เนี่ยเราก็จะทน damage บอสได้นานมากๆแล้วผม สำหรับ trick ในการตีบอสผมคำแนะนำของผมเนี่ยก็จะมีอยู่2วิธีด้วยกันผมวิธีแรกเนี่ยก็สำหรับคนที่มีค่าพลังยังไม่สูงแล้วก็โดนบอสตีไม่กี่ทีตายเนี่ยคำแนะนำเลยก็คือกด buff ประเภทสายโจมตีให้กับตัวละครของเราแล้วก็ยัด skill ทั้งหมดเนี่ยอัดใส่บอสโดยตรงเลยผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรีดการทำคะแนนได้สูงที่สุดเพราะเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ชัวร์ว่าเราจะหลบจาก skill ของบอสได้หรือเปล่าแล้วก็จะตายเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราควรที่จะทำ damage ให้ได้สูงที่สุดเพื่อให้เราเนี่ยได้รับคะแนนมากที่สุดนั่นเองก่อนที่เราเนี่ยจะตายนั่นเองเนาะ สำหรับวิธีที่2อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มี item พร้อมหน่อยแล้วก็ถึกขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยหรือก็คือมีของนั่นแล้วก็คือให้เราเนี่ยทำการควบคุมตัวละครดีๆผมเดินหลบ skill บอสดีๆโดยเฉพาะ skill กระทืบพื้น ซึ่ง skill กระทืบพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยผมเพราะเนื่องจากว่าความสามารถของ skill บอสเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยล้มแล้วพอเราล้มปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะฟื้นเลือดได้หรือว่ากด skill ทำ damage ได้ก็ทำให้กับเราเนี่ยเสียเวลาฟรีๆไปเกือบๆ 4-5 วินาทีเราอาจจะตายได้ในจังหวะที่เราเนี่ยติดล้มอยู่นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นคำแนะนำเสริมในการเล่นหลักๆเลยผมแต่เกิดว่าถ้าอยากให้ชัวร์เนี่ยพยายามให้ฮีโร่ของเราเนี่ยตายเป็นอันดับสุดท้ายๆผมเพราะว่าเมื่อฮีโร่ตายปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าฮีโร่เราเนี่ยตายเร็วจนเกินไปหรือว่า mastery ของเราเนี่ยตายเร็วจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาทำให้เราเนี่ยอดในส่วนของตัว buff เพิ่ม damage ได้นั่นเองนะ และเมื่อเราเนี่ยทำการจบจากภารกิจบอสทุกๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นการสุ่ม item ตอนที่เราเนี่ยจบด้วยผมถ้าเกิดว่าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้หินในระดับสูงถ้าเกิดว่าโชคร้ายหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ item ในการ drop นั่นเองนะก็อยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะ และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็ผมก็คือเมื่อเราเนี่ยทำการตีบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีธาตุเฉพาะทางใช่ไหมถ้าเกิดว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเป็นธาตุที่แพ้ทางบอสเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยก็จะโดน damage แรงกว่าปกติมากๆเพราะฉะนั้นผมการจัดฮีโร่เนี่ยที่ชนะธาตุในการตีบอสด้วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่ต้องการปั๊มคะแนนให้ได้เนี่ยในอันดับสูงๆนั่นเองนะ และสำหรับทริคสุดท้ายในการตีบอสผมสังเกตได้ว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีวันลงที่วันละ1ตัวใช่ไหมแต่ว่ามันจะยกเว้นวันหนึ่งครับผมก็คือวันอาทิตย์ที่เราเนี่ยสามารถตีบอสได้ทั้งหมด ทุกตัว ก็คือเราสามารถจะตีได้ตัวละ1ครั้งครับผมสำหรับคนที่ทำ damage ได้สูงๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะกอบโกยของรางวัลได้3อย่างในวันเดียวเลยผมเพราะปกติเนี่ยมันจะเป็นวันละ1ตัวก็สามารถทำคะแนนแล้วก็รับของรางวัลได้เพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยวันอาทิตย์เราตีได้3ตัวเท่ากับว่าของรางวัลเนี่ยเราก็สามารถรับได้ทั้ง3ตัวนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการต้องการที่จะปั๊มของให้ได้สูงๆสำหรับคนที่เล่นในวันอาทิตย์นะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับเทคนิคในการตีบอสผมต้องขอบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะมีฮีโร่ที่เป็นเกรดระดับ SSR หรือว่า SR ก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าดาวเราไม่สูงเนี่ย บอกได้เลยว่าการที่เราจะทำคะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือในส่วนของตัวดาวแล้วก็อุปกรณ์ในการใส่ของฮีโร่นั่นเองนะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจทุกท่านครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ